จุดนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือหน้าบริเวณเฮือน00ซึ่งถือว่าเป็น อีกหนึ่งนะคะที่กิจกรรม เพราะอย่างยิ่งภาคบ่ายจะเป็นการพบนะคะจะจัดอยู่ที่ใต้เฮือน00แล้วก็เป็นบรรยากาศในการ ก็จะจัดที่นี่นะตอน นะคะช่วงประมาณ 3:45 ก็จะมีการฟังธรรมะบรรยายแล้วก็การได้พบกับสมณสิกขมาที่จะมาเทศให้ฟังในช่วงเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นการพบกลุ่มสมณะประกลุ่มในช่วงบ่ายโมง 45โดยประมาณ และ ก็จะเป็นการแบ่งกลุ่มการจัดสรรต่างๆนัดหมายก็จะเป็น Boonniyom TV จันทร์พุธศุกร์จะเป็นพ่อครูสมณโพธิรักษ์ท่านเทศนะคะส่วนวัน อื่นๆก็จะเป็นท่านสมณสิกขมาศจะเป็นการภาคทบทวนด้วยแล้วก็จุดนี้ที่เรากำลังจะพาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะคะก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราลงฐานงานในช่วงเช้าไปแล้วนะคะสิ่งที่เห็นก็คือ พี่น้องก็จะมาเติมกำลังนะคะมารับประทานอาหารกันที่ เฮือน นะคะเฮือนสวยหมดก็คือเฮือนแปลว่าบ้านแปลว่าเรือนนะคะแล้วก็คำว่าสวยเมิดก็คือถ้ามาช้าอาหารก็จะหมดวันนี้เราก็จะพามาชมบรรยากาศการรับประทานอาหารยามเช้าของพี่น้องชาว Boonniyom นะคะที่นี่จะเป็นชุมชนที่รับประทานอาหารมังสวิรัติเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกจะมี อาหารเมนูต่างๆมาให้บริการในแต่ละช่วงเช้านะคะถ้ามาเช้าหมดนะคะวันนี้ที่เราเห็นไกลๆเลยนะคะน่าจะเป็นก๋วยจั๊บยวนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆแต่จะขออนุญาตสวมแมสนะคะถ้าเราเข้าไปตรงส่วนนี้แล้ว เพื่อความปลอดภัยนะคะแล้วก็อันนี้นะคะเราก็จะเอาแมสให้กับตากล้องนะคะ <laughs> เพื่อความปลอดภัยนะคะก็วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าบรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะทุกๆเช้าเนี่ยที่นี่นะคะก็จะมีการให้บริการอาหารนะคะ ในช่วงเช้าก็คือ 9 โมงเช้านะคะซึ่งอาหารเนี่ยก็จะทำมาพร้อมกันพร้อมที่จะขึ้นศาลาให้กับท่านสมณสิกขมาศด้วยวันนี้เป็นก๋วยจั๊บยวนหน้าตาน่ารับประทานทีเดียวเลยนะคะก็กินกันร้อนๆเหมาะกับอากาศหนาวๆแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะท่านใดที่อยู่อุบลราชธานีก๋วยจั๊บยวนนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะคะแต่นี่นะคะเป็นมังสวิรัตินะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูว่าเครื่องปรุงเขามีอะไรบ้างเมื่อสักครู่เห็นน้ำกันไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะ นี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะ หัวไชเท้าปลูกเองที่นี่นะคะ แล้วก็พวกฟักต่างๆเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะ เป็นพืชผักที่เราปลูกกันในชุมชนนะคะ แล้วก็สังเกตนะคะที่นี่นะคะจะเป็นวัฒนธรรมนำภาชนะส่วนตัวมาใช้ในการใส่อาหารนะคะเพื่อหนึ่งป้องกันโควิดด้วยแล้วก็สองเป็นการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ได้ฝึกวินัยในต้นนะคะก๋วยจั๊บยวนมีเครื่องปรุงที่เราเห็นตอนนี้นะคะจะมีเต้าหู้ซึ่งเต้าหู้ที่นี่มีโรงผลิตเต้าหู้นะคะสามารถที่จะผลิตเต้าหู้ได้เองเพื่อที่จะให้บริการพี่น้องในชุมชนแล้วก็ มีผักชีต้นหอมนี่ก็ปลูกเองในชุมชนนะคะ ส่วนปอปิงเกษตรนี้ก็อาจจะมีการผลิตเองแล้วก็สั่งซื้อบ้างผักเหล่านี้นะคะอย่างเช่นถั่วงอก ผัก คะน้าหรือว่าผัดผักอันนี้ก็มีปลูกเองในชุมชนโดยหลักๆที่นี่จะทำเป็นออร์แกนิกนะคะถ้า ในชุมชนไม่มีแม่ครัวก็จะมีเครือข่ายเครือแหที่นำส่งในแต่ละวันนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศในตรงนี้นะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแบ่งเป็นโต๊ะนักเรียนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะบริเวณค่ะก็จะมี ข้าวของมีขนมหรือว่ามีอาหาร ทยอยเข้า มาที่ครัวกลางอยู่เป็นระยะระยะนะคะอันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูเมนูนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ตักอาหารเป็นข้าวนะคะด้านหัวโต๊ะเนี่ยจะเป็นข้าวซึ่งข้าวนี่ก็จะมาจากเครือข่ายเครือแหด้วยแล้วก็เป็นข้าวที่มีอยู่ในราชธานีอโศกด้วยนะคะแล้วก็มีเป็นข้าวผัดนะคะนี่เมนูข้าวต่างๆจะอยู่ทางด้านหน้าบางครั้งก็จะเป็นข้าวมีข้าวเหนียวข้าวก่ำแล้วแต่นะคะแล้วก็โซนด้านในเดี๋ยวจะพาไปดู ที่ผลิตอาหารเราเดี๋ยวนี้ดูเมนูก่อนนะคะมันจะมีโต๊ะส้มตำด้วยนะคะอย่างทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารตระกูลผัดนะคะ อย่างเช่นผัดถั่วงอกผัดฟักทองมีส้มตำไทยส้มตำอีสานผัดผักนะคะแล้วก็มีของทอดแล้วแต่ว่าท่านใดจะรับประทานอาหารเมนูอะไรก็สามารถมาเลือกสรรจากตรงนี้ได้นะคะส่วนซุ้มนี้ ตู้ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของผักสดน้ำพริกผักลวกเนี่ยค่ะก็จะตั้งอยู่ตรงโซนนี้นะคะมีการชาย เจริญธรรมค่ะ <laughs> ตามสบายนะคะซึ่งผักสดเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นผักที่ปลูกเองในชุมชนนะคะอย่างผักลวกนี้ก็จะมีผักบรรณาก้าวมาด้วยอย่างเช่นผักโขมผักโขมหินนะคะมะละกออะไรเงี้ยค่ะก็จะอยู่เป็นในโซนตระกูลผักนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของแกงนะคะคือแกงเนื่องจากว่าทำไมต้องอยู่นอกตู้เพราะว่ามันจะมาร้อนๆใหม่ๆสดๆแล้วก็มีหม้อขนาดใหญ่ก็อาจจะไม่สะดวกในการที่จะเอาเข้าตู้นะคะก็จะตั้งโซนนี้เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะข้างๆนะคะ โต๊ะข้างๆนะคะก็จะเป็นในส่วนของข้าวต้มแล้วก็ขนมหวานอย่างวันนี้ก็จะมีโยเกิร์ตนะคะ ที่นี่นะคะ เนื่องจากผลิตเต้าหู้ได้เองก็จะมีการทำแปรรูปเป็นเมนูต่างๆนะคะ นี่เป็นโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวพองนะคะ ข้าวพองนี้ก็มีพี่น้องเราบริจาคมาร่วมบุญนะคะ ที่นี่ก็ใครมีอาหารมีเมนูอะไรต่างๆ ก็จะนำมาร่วมบุญกัน แล้วก็มีในส่วนของผลไม้นะคะ ก็จะมีที่โต๊ะนี้มีข้าวต้ม แล้วก็พวกน้ำสมุนไพรต่างๆ ก็จะอยู่ที่โต๊ะนี้ อย่างเช่นอันนี้เป็นน้ำสมุนไพรโคคลานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโต๊ะเด็กนักเรียนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะนักเรียน ก็จะเห็นว่าอาหารก็จะมีความใกล้เคียงกันกับ โต๊ะของผู้ใหญ่นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีบางเมนูที่เสริมเพิ่มเติมมานะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ท่านสมณสิกขมาศนะคะ แล้วก็อันนี้เตรียมให้เด็กๆทั้งหมดเลย ก็จะมีเดี๋ยวจะมีอาหารจากสมณสิกขมาศลงมาอีกครั้งด้วย จุดนี้นะคะก็จะเห็นว่าอาหารของเด็กๆก็มีความใกล้เคียงกับผู้ใหญ่เพียงแต่ว่าบางเมนูก็จะมี เสริมเพิ่มเติมมา แล้วก็ต้องให้แยกออกมาเพราะว่าบางครั้งเด็กเนี่ยยังลงฐานงานไม่เสร็จอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องมารับประทาน ทีหลังก็อาจจะไม่ทันในการตักตรงเมนูใหญ่ส่วนทางด้านนู้นนะคะ เดินทำค่ะก็จะเป็นในส่วนของผลไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเตรียมผลไม้เพื่อที่จะเสิร์ฟขึ้นโต๊ะให้ได้รับประทานกันนะคะ ก็จะมีจัดสรรปันส่วนแบ่งให้นะคะ เพราะว่า เพื่อสุขภาพด้วยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศสดๆนะคะ ที่เฮือนสวยเมิดนะคะ